อุ้ย <laughs> นึกว่ามัน damage นะครับ นึกว่ามันเป็นแบบ รอยยับอะไรแต่ไม่ใช่นะครับ มันเป็น full art full art อะไรไม่รู้ full art อะไรไม่รู้นะครับ
JOOKKUI Channel ภูมิใจเสนอ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการจุ๊กกุ่ย The Gathering นะครับ วันนี้เราจะเปิดกล่องที่ 14 15 กันนะครับ 2 กล่องนี้แล้วกัน 14 15 นะครับ นี่นะครับ เราก็ยังอยู่กันกับกล่อง Pre-Release นะครับ ตอนนี้จะเปิดคลิปละ 2 กล่องนะครับ นี่ ผมกับน้องชายแล้วก็เพื่อนน้องชายก็ไปงาน Pre-Release มานะครับ แล้วก็drop นะครับ แล้วก็เอากลับมาเปิด คลิปให้ทุกคนดูกันนะครับ นี่ แล้วก็เก็บกล่องไว้เล่นกันนะครับ สีดำ นี่นะครับ ในกล่องก็จะมี 6 ซองนะครับ ไว้จัด sealed deck นะครับเขาเรียกว่า sealed deck แล้วก็เอามา แข่งกัน นะครับ ซองที่1 1 1 1 1 uncom 1ครับ uncom 2 uncom 3
อย่าลืมกดติดตามช่อง JOOKKUI Channel ด้วยนะครับ กดติดตามแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ เวลามีตอนใหม่มาจะได้แจ้งครับ จะได้ไม่พลาดตอนใหม่
Bustly Lieutenant นะฮะไล่4ได้3 4 Vigilant Protection from Multicolor เมื่อตัวนี้ลงมาในสนามบวก1 Counter on Target Creature you control เมื่อ Bustly Lieutenant หรือ Another Creature you control die ถ้ามีบวก1บวก1 Counter บนมันให้ Create 2 2 White Knight Creature Token Vigilant ผมว่าโอเคนะ ใช้ได้ แต่มาไล่4 3 4 5 6 7 8 9 10 uncom 1 uncom 2 uncom 3ใหม่ละ Animal Sanctuary นะครับ จ่าย2 tap put +1 counter on target bird cat dog goat ox or snake <laughs> ฟองเหนียว ทำไมเหนียวจัง Uncom 1 uncom 2 Bad Deal เพิ่งเคยเห็น สวย มาอีกแล้วบราด้ารัตฮานะครับ Herd of Kale ไล่3ได้3-3 ถ้าเธอเรา First Strike นะครับ สามารถ ดู top library แล้วก็ถ้าเป็น land ก็ play ได้นะครับ แล้วก็จ่าย6บวก x บวก x เท่า land ที่เรา control 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ไม่มี foil uncom 1ครับ uncom 2ครับ uncom 3ครับ ฟ้า เขียว การุก มาแล้วการุกหรือการักนะครับ แล้วแต่คนเรียก การัก Unleash ไล่4ได้4 Loyalty นะครับ จ่าย1บวก1 Loyalty นะครับ up to 1 target creature บวก3บวก3 gain trample -2 create 3 3 Green Beast creature token then if an opponent control more creature than you put a loyalty ด้วย โอเค-7ได้ emblem at the beginning of your end step you may search your library for creature แล้วก็ put into battlefield โอ้โห เออเก่งนะโหดร้ายอยู่ ได้ mythic ก็สบายใจแล้วนะครับ สบายใจละ 4 5 6 7 8 9มีฟอยล์นะครับ ชายดำเพิ่งเคยเห็นเนี่ย กระชายดำ แดงเหรอ ตัวอะไร โอ้ land สวย Mythic foil mythic foil mythic foil mythic foil foil common โอ้แต่ทีแรกนึกว่าไอ้นั่นอะ นึกว่าหนอน โอ้ mythic ใบที่2นะ Fiery Emancipation ไล่6นะครับ Enchantment ก็ เมื่อซอสของเราที่เป็น deal damage นะครับ ที่ไม่ใช่ creature ตี ทำ damage 3เท่านะครับนี่ สมมติว่ายิง1ก็เป็นยิง3ยิง3ก็เป็นยิง9นะครับ กล่องนี้ mythic 2ใบแล้วนะครับ โหดร้ายมาก แล้วก็เดี๋ยวมี foil mythic อีกใบ 5 6 7 8 9 1 uncom 2นะครับ uncom 3มี foil ด้วย land นะครับ ขอเป็น โอเคเนี่ย ขอบเนี้ย ใช่เลยนะครับ ขอบเหลืองๆนี่ Fable นะครับ Fabled Passage โอเค โอเค แปลว่าผมมี Fable 4ใบแล้วนับของเก่าด้วยนะครับ ของ อึ๊บอึ๊บ land โอ้ foil land ให้มาทำไมบอย foil basic land กล่องนี้ผมว่าโอเคมาก ๆ เลยนะ นี่เราดูตรงนี้กันนะครับปรึ๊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 บ Rune Halo โอเค Rune Halo นะครับ จ่ายสองขาว Enchantment Rune Halo ลงมาในสนามปุ๊บ เลือกชื่อการ์ด แล้วเราก็เราจะได้ protection จากการ์ดที่เลือกชื่อนะครับ โอเค ก็ขึ้นราคาตรงนี้นะครับ ขึ้นราคาตรงนี้สำหรับกล่องที่เท่าไหร่นะ14นะครับ14กล่องที่14แล้วเราก็มาต่อกันที่กล่องที่15เลยนะครับ นี่ เรามาต่อกันที่กล่องที่15นะครับ นี่สำหรับชุดนี้ผมไม่ได้เอาบล็อกกับ bundle มานะครับ ก็อาจจะสงสัยว่าทำไมไม่มีบล็อกกับ bundle เลย เพราะผมเข้าใจว่าแบบนี้น่าจะคุ้มกว่านะครับ ก็เลยทำแบบนี้นะครับ เราเริ่มกันจากนี้ก่อนบ้างนะครับ นี่ Solemn Foil Promo Pre-Release นะครับ นี่ไล่4ได้2-2 Enter Battlefield Search Basic Land ลงมา tap นะครับ แล้วก็ถ้าตายก็ได้จั่ว ก็เล่นได้กับทุก deck นะครับ ก็เก่งนะ นี่ โอเค 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ที่ผมนับเพราะว่าถ้ามันมี common 9ใบมันจะมีฟอยล์นะครับสำหรับคนที่ไม่ทราบ ชึบ หู เฮ้ย rare สีม่วง ลิเลีย หน้า Planeswalker Planeswalker อ๋อ ลิเลน่า Standard Bearer นะครับเขาเรียกว่า showcase นะครับ นี่ showcase ไล่3ได้3 1 แฟลตลงมาปุ๊บ ได้จั่ว x เมื่อ x คือ number of creature ที่ตาย creature เราที่ตายใน turn นี้นะครับ ก็โอเคนะ โอเคอยู่ มีราคาอยู่ นิดหน่อยไม่เยอะนะครับ Uncom 1 uncom 2 uncom 3สีฟ้า Shacklegeist สงสัยจะต้องได้เล่น deck นี้แล้วแหละ <laughs> ไม่แล้วนะครับ ไล่2ได้2 2บิน Creature บินเท่านั้นถึงจะบล็อกมันได้ แล้วก็ tap spirit 2ตัวที่ไม่ได้ untap ที่ไม่ได้ tap นะครับ แล้วก็ tap target creature ที่เราไม่ได้ control ซองที่3นะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 uncom 1 Fate Feather uncom 2 uncom 3นะครับแล้วก็ โอ้โหมาอีกแล้ว เยอะ เยอะเกินไปนะครับผมว่าเยอะเกินไปละไล่4ได้3 2 Other Creature -1/-1 นะครับ ก็อย่างที่เคยบอกถ้าเล่นกับแบบพวก mono red นะครับก็จะโดนช็อคยิงตายก่อนนะครับไล่ทั้ง4โดนตีตายไปแล้ว com 1 uncom 2ว้าว Liliana Devotee นะครับ uncom 3ซองสีดำเลยเนี่ย ฟ้า Sublime Epiphany นะครับไล่6ก็เลือก1หรือทุกอย่างก็ได้ Counter Target Spell Counter Activate or Trigger Ability นะครับ Return Target Non-Land Permanent to its owner hand Create Token Copy Creature you Control แล้วก็ Target Player จั่วนะครับ ซองที่5ครับผม uncom 2 uncom 3รู้สึกว่าเนี่ย rare มันจะ damage อุ้ย <laughs> นึกว่ามัน damage นะครับนึกว่ามันเป็นแบบ รอยยับอะไรแต่ไม่ใช่นะครับมันเป็น full art full art อะไรไม่รู้ full art อะไรไม่รู้นะครับ full art อะไรไม่รู้ โอ้โห foil mythic โอ้โห Elder Gargaroth นะครับไล่5ได้6 6 Vigilant Lich Temple เมื่อตัวนี้ Attack หรือบล็อกเลือกหนึ่งอย่าง ออก token 3-3 Green Beast gain 3 life หรือจั่วนะครับ ผมว่าเป็น Planeswalker ปะ Planeswalker ปะ เป็น Planeswalker นะครับเบอร์281มาแล้ว มาแล้วโอ้โหนี่ครับ Teferi Full Art นะครับรู้สึกผมเข้าใจว่า Full Art จะแพงกว่า Showcase นะครับ Teferi Master of Time นะครับ Full Art You may activate Loyalty Ability เมื่อไหร่ก็ได้แบบ Instant นะครับแต่ว่าตัวมันไล่แบบใน turn เหมือนเดิมนะครับ บวก1จั่วแล้วก็ discard นะครับ-3 target creature you don't control fade out โอ้โห-10 take two extra turn after this one นะครับโอ้โห <laughs> โหดโคตรโหด โคตรโหด กล่องนี้โหดร้ายมาก ผมเอาซองมาใส่ก่อน ทีแรกผมนึกว่ามัน damage นะ มันเป็นขาวๆนะครับ ทีแรกผมนึกว่ามันเป็นรอยยับอะไรประมาณนี้ ใส่ซองไว้ก่อนนะครับ ใบนี้รู้สึกจะ29นะครับ30เหรียญนะครับ ไม่แน่ใจ ใบนี้อาจจะแพงกว่าก็ได้นะ เพราะว่ามันเป็นฟอยล์นะครับ แต่ก็เนี่ย โอ้โหสองซองสองใบนี้อยู่ในซองเดียวกันนี่มันโหดร้ายมากๆนะครับ จิตใจทำด้วยอะไร จิตใจทำด้วยอะไร นะครับ แต่แม้จะเป็น Teferi foil หน่อยก็ไม่ได้นะ นี่จิตใจทำด้วยอะไร เดี๋ยวมาอีก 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 มีฟอยล์นะครับ 3 4 5 6 7 8 9 uncom 1ครับผม uncom 2 uncom 3 สองนี้มันสีดำเลยเนี่ย ตัว C อะไรอ่ะ โคอะไรไม่รู้ foil common Warden Battlement นะครับ อ๋อ Containment Priest นะครับ ไล่2ไล่2 2 flash if a non creature would enter battlefield and it wasn't cast exile it อ๋อ ถ้าลงมา creature ลงมาในสนาม non token creature ลงมาในสนามโดยไม่ได้ cast นะครับ ไม่ได้ไล่ exile ทิ้งไปเลยแบบโดนขุดขึ้นมา หรือลงมาแบบพิเศษอะไรเงี้ยฮะจะโดน exile ไปเลย กล่องนี้ก็จะขึ้นราคาตรงนี้แล้วกันนะครับ ราคาน่าจะโหดร้ายอยู่น่าจะแบบหนักขึ้นไป40เหรียญกว่านะครับ น่าจะขึ้นเกิน 40เหรียญกล่องนี้โคตรโหดนะครับ กล่องนี้โคตรโหดเลย นี่ นะครับ หมดไปแล้ว2กล่องนะครับ เรายังเหลืออีก3กล่องนะครับ อีก2คลิปก็น่าจะหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับ อย่าลืมกดติดตามjookkui Channel นะครับ jookkui The Gathering ครับ คลิปย้อนหลังต่างๆนะครับ ย้อนกลับไปดูกันได้ อย่าลืมไลค์ แชร์ คอมเมนต์ Subscribe วันนี้jookkuiขอลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ